ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาเปิดที่วังพญานาคนะครับ วัดดอนดอนใหญ่ครับ ไป เข้าไปดูไปชมกันเลยครับ กำลังก่อสร้างนะครับ สร้างยังไม่เสร็จครับผม พี่น้องผู้คนหลั่งไหลกันมาทำบุญขอพรนะครับ ขอโชคลาภ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ ไปกันเลยครับ แต่กลางคืนจะมีไฟนะครับ ไฟสวยงามครับ ครับท่ามกลางทุ่งยุคทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา
อันนี้มันหนัก
โอ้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 มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนฮะมาจากไหน เมียนมาหรือว่าคัมพูเดีย <laughs> นะครับน้อง น้องๆชาวเอ่อเพื่อนบ้านครับ เออ เออนะครับ มากันเยอะครับ
อัตเวดมาม
ครับ <laughs> กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศดีครับ ดีมากเลยครับ
โอ้ no no บอกหมูอ่ะพูด
ครับ สบายดีครับ ทักทายสบายดีครับ เพื่อนๆทุกท่านพาเข้ามาดูมาชมนะครับ สวยงามครับกำลังกำลังก่อสร้างนะครับ โอ้นี่สวยงามครับ
เออมอตอบอดา
ครับ นี่คือวังพญานาคครับ วัดดอนใหญ่ วันนี้มีงานครับวันสุดท้าย พาเขามาดูข้างในนี่คนเยอะมากเลยครับ พี่น้องเรานะครับ ก่อสร้างได้สวยงามมากครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์นะจะมารีวิวให้พี่น้อง <coughs> เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ครับ โอ้สวยงามจริงครับ
ขนาดนั้นใส่แว่นบ่
ฮะโอ้ยครับ อลังการครับสวยงามครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับ อยู่อยู่กลางตรงไฮ่ตรงนาพี่น้อง ครับ ฝากคลิปนี้ไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ